ไปครับไปกับยุคหลงป่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเถอะไป
โอ้
กด subscribe ถึงห้าล้าน sub ตอนนี้พวกเราอยู่ในยุคหลงป่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคนนะบอกเลยว่าเราอยู่นี้มาสิบปีแล้วใช่ไหมครับทีมเรายังหาทางออกไม่ได้เลย
ใช่ ผ่านมาสิบปีแล้วยังอยู่ตรงนี้เลยทุกคน
ทำไงดีครับทีมเราต้องมีวิธีออกไปสิมันมีไหมอะไร
เอ็งดูเอ็งดูก่อน
เป็นไร
ข้างหน้าไม่มีอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
ข้ามองไปข้างหน้าอยู่ไหมคือต้นไม้ปีน
อ๋อ
อ๋อนี่
ดูที่สูง
ขึ้นต้นไม้ดูที่สูง
ใช่
ระยะความสูงเท่ากับตอนข้ายืนพื้นปกติเลย
นะครับตอนนี้เขากำลังหากันทางออกครับทีมตอนนี้เรายังไงดีเรามีวิธีออกไหมเราอยู่นี่ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีทางออกอะภาณุ
มันร้อนมันชื้นมันอับคือข้าไม่ซักกางเกงในมาสิบปีแล้วบอกข้าทีว่ามีวิธีออกไหม
เฮ้ย
อะไร
จะว่าไปมันมีตำนานอยู่นะ
เฮ้ยละเอียดแน่เลย
ไม่ใช่ตำตำเขาเล่นมุกเก่งนะถูกต้องอ่ะอ่ะมีตำนานแล้วครับทีม
คือตามตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าเราจะมีสมบัติล้ำค่าที่จะช่วยให้เราออกไปจากที่นี่ได้ สมบัติชิ้นนั้นก็คือ Nivea Men White Oil Clear Clone Foam แล้วก็ Nivea Men White Oil Clear Moisturizer แบบมี ยู วี Protection เราจะต้องหาทั้งหมดให้ครบห้าชิ้นแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้
ผมว่านะมีคนนี้แหละซ่อนไหนบ้างมาดูดิ มึงอยากไม่อยากกลับไปตัดงานใช่ไหมโอ๊ค
ไม่มี
มานี่เด็กฝึกงานใหม่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อชื่อโบตี้ครับ
โบตี้เหรอ จุกมึงก็บ่งบอกนะ ดีๆนี้ได้โบตี้มีอะไรไหมซ่อนเปล่าไม่อยากกลับไปทำพ็อปปะเนี่ย
ไม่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 มีไม่มีไม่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 มีไม่มีไม่มีเลยเลย
ไม่อยากกลับไปทำพ็อปปะเนี่ย แล้วทับทิมมึงมาบอกในตอนนี้ล่ะฮะสิบปีเนี่ยฮะบอกทำไมไม่บอกตั้งแต่นาน
ก็เจ้าไม่ถามไม่มีใครถาม
หรือว่า หรือว่าเจ้าไม่อยากกลับไปแต่งงานกับข้าทับทิม
ข้าไม่แต่งกับเจ้าหรอก
เราต้องออกไปแต่งงานทับทิมไม่ได้ทุกคน
เขาว่าเดิน
ไปครับไปกับยุคหลงป่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเถอะไป
ไป
หน้าตาสมบัติมันเป็นยังไงเนี่ย
มันก็จะเขียนว่า Nivea Men White Oil Clear Clone Foam แล้วก็ Nivea Men White Oil Clear Moisturizer แบบมี ยู วี Protection มันจะเขียนอย่างนั้นเลย
โอเคเข้าใจแล้วไป
เข้าใจว่าอะไร
เข้าใจว่านีเวีย
มันเขียนว่าอะไร
นีเวีย for men oil control
เฮ้ย
นีเวีย for men oil control
เฮ้ย
นีเวีย for men oil control control
เฮ้ย
นีเวีย control oil for men
เฮ้ย
มึงก็แก้กูดิจะให้อะไรกันวะ โคนโฟมนีเวีย Men หลอดเขียว
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
เออ
รู้นี่
อะไรเนี่ยบทอะไรเขาแสดงหน้าใหม่เขาแบบเฮ้ยเฮ้ยน้องเคยออกกล้องปะเนี่ยแชมป์สั่งสอนนี่เราออกกล้องทำยังไงเออ
เคยครับ
เฮ้ยน้ำมันขอนไม้ยักษ์นี่มันทางแยกแล้วเหรอเนี่ยเรา
เขียนกลางสายฝน
ด
จะข้ามไป
ูไว้ดูไว้ต้องเล่นอย่างนี้ดูไว้ดูไว้นักแสดงใหม่ดูไว้ต้องเล่นอย่างนี้อ่ะแชมป์เล่นต่อเร็ว
เราต้องเดินไปเรื่อยๆ
อ่ะไงต่อทำ acting ตามเขาดิ acting ตามเขาดิใหม่แล้วเออ acting acting จริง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 เราจริงเออเออสวยทำไงต่อ
ไปโอ้ยทิ่มตูดอะไร
จิ้มตูด
ท่อนไม้มันสูงมาก
อ่า
เราจะต้องข้ามท่อนไม้นี้ไปเพื่อไปฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะมีน้ำและเสบียงอยู่
เฮ้ย
ครับฝั่งนี้มีแม่น้ำเดินไปแค่ตรงนี้เองเนี่ย
เจ้าอย่าไปบอกเขาสิ
เจ้าพูดคำว่าอะไรเอาเอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเคเชื่อเจ้าเชื่อเจ้ามา
เจ้าอย่าไปบอกเขา
เราต้องข้ามไปดูข้าเป็นตัวอย่าง
มา อ่ะ
ขอนไม้นี่สูงมาก
ไหน
สูงสูง
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ยหล่น
โห
เฮ้ยทุกคนเอาใจช่วยแชมป์ไปแชมป์สู้ๆบอสอย่ายอมรุ่นพี่มึงบอส
ขอนไม้นี่มันสูงมากเลย เออ
ไปไปไป
ไประวังไม้มันสั่นด้วยด้วย
อุ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวผมตามพี่ไป
อุ้ย
กูว่าควรเข้าโรงพยาบาลบ้าแล้วเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วขาสั่นขาสั่นน้ำยังไม่ไปแต่ขาไป
เฮ้ย ลมพัดลมพัดผมปิว
โอ้ยพัดลมพัด
ลมพัดลมพัดลมพัดเออลมพัด
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก่งอะไรกัน
โอ้โห
เดี๋ยว
ตามมากันเร็วสิโอ้ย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 
ตามมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาเร็ว
โอเค โอเค
อ้าวอ้าวไม่ไม่ไม่คงเคงหน่อย
อ้าว ไม่ไม่อ่ะก็ไม่ไม่โคงเคงนี่พวกมึงเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน อ๋อเหรอเฮ้ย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 โอเค โอเคนะ โอเค ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย จับไว้เออ อุ้ยอุ้ย โอเคพอใจยังโอเค
น่ากลัวมากเลยแล้วข้าจะผ่านไปได้ยังไง
คงเคงเอาหน่อยคงเคงเอาหน่อย
เหมือนจะตกจริงด้วยนะ
ข้าจะหงายจริง
มาเร็ว
เจ้าหลอกจับมือข้าหรือเปล่า
ไปเศร้าเอง
มาเร็วๆอันนี้ขอแบบเอฟเฟกต์เกาหลีนะแบบเธอที่รัก
ข้า ไม่ แล้วลมมาพอดีด้วยนะ
อ้าว มาเร็วที่รัก
โอ้ไม่ข้าตัดต่อยากเหลือเกิน
เร็ว เร็วมา ที่รักจับเออเกาหลี ที่รัก
ไป
โอเค ข้าว่าข้ากระโดดลงกันเถอะไป
ข้า ไหนแหล่งน้ำของข้า
เอ้ย แชมป์เราเจอแหล่งน้ำยัง
ยังเลยพี่น่าจะอยู่ข้างหน้ามีใครเป็นอะไรไหม
เฮ้ยไอโอ๊กอะทัพทีมโอ๊กอะ
เออ
โยก
พี่โอ๊ค
สงสัยจะอยู่ในเหว
พี่โอ๊คขา
พี่โอ๊คหายไปแล้วไม่ได้ตกเขียว
พี่ ข้าว่าเดี๋ยวเขาก็โผล่มาแหละไปเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าไหม
พี่โอ๊ค
เศร้าเศร้าเพลงเศร้ามาเพลงเศร้ามาเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปไปต่อเถอะไป
พอได้แล้วพวกมึงไปทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในป่าดงดิบที่แบบว่าต้นไม้เยอะไปหมดโอ้ยโอ้ยอืมอืมโอ้โอ้ โอ้อะไรโอ้ตบ
ทางนี้
ก็เล่นใหญ่หน่อยครับทีมตบ
เจ้าจะไปแหวกพุ่มไม้ทำไม
แล้วคือตบหัวคนนี้เป็นนะตบเต็ม <laughs> ให้เป็นภาพอลังการหน่อยไง
ร้อนก็ร้อนอารมณ์เสีย
โอ้แชมป์นักเดินป่าว่ะสิบปีไม่แชมป์ที่กลับไม่กลับไปทำพ็อปอ่ะ
ฮะไม่ใช่
ฮะ
อ่าไม่ใช่
เฮ้ยต้นไม้อะไรเนี่ย
เจ้าจำทางเก่งจังเลย
เฮ้ยหูดาง
อันนี้มันใบโซเลเลอร์
ทางนี้
ไป
เออ
ไป
เฮ้ยพี่ใบเดิม
ทางนี้ ข้ามี จี พี เอส
ต้นแห่งแน่เลย
แชมป์ ข้าว่าทางมันซ้ำๆนะ
ไม่หรอกเข้ามาต้นไม้นี้ประมาณสี่สิบล้านปีแล้วนะ
ข้ารู้สึกมันแปลกๆมันเหมือนที่เดิม
หรือว่าเราติดอยู่ในเขาวงกต
เออว่ะ
จี พี เอส ข้านำไปฝั่งเนี้ย
ฮะ
เนี่ยมันนำมาฝั่งเนี้ย
เออ
โอ้ ไปทุกคนเร็ว ไป
ไปเดิม
เฮ้ยทำไมเราวนกลับมาที่เดิมวะ ไปไป
อะไรวะ
มึงเดินวนไอ้แชมป์มึงเดินวนไอ้นี่ก็ถอยตาม เออ
อ้าวเหรอ
กูก็มึนเนี่ย
อ๋อ
มึงก็เดินวนอยู่นั่นแหละ
เออ มึงว่าทำไมข้าเหนื่อยจัง
เฮ้ย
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 นั่นมัน
นั่นมัน
นีเวีย
เฮ้ย
เฮ้ย
นีเวียเมนโคลนโฟมหลอดเขียวสูตรสยบมัน
เฮ้ย
นี่นี่ใช่ไหมครับทีมที่บอกว่าเป็นสมบัติ
ใช่นี่แหละนีเวียเมนโคลนโฟมหลอดเขียวสูตรสยบมันอันนี้เลย
เจอแล้วหนึ่ง
ได้หนึ่ง
เก็บไว้เฮ้ยข้าว่าเราลืมอะไรสักอย่างนะ
อุ้ย
ช่วยข้าก่อนเลย
ช่วยมันก่อนไป
อ้าว
ก่อนสิ นี่มันอะไรแหละนี่มันลืมนี่มันอ๋อใช่ใช่
ลืมลืม
เอาเอาขึ้นมา
เดี๋ยวเจ้าไม่เอากิ่งไม้ออกก่อนล่ะ
เอาเอาเหรอ
ไม่ต้องช่วยกูก็ได้ไม่ต้องช่วยกูได้เจ้าเป็นไรไหม
เออเหยียบเหยียบเหยียบ
อ๋อเหยียบ
เจ้าไปไหนมา
เจ้าไปไหนมา
แล้วสรุปเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ก็ตอนที่พวกเจ้าทิ้งข้าไป ข้ากระเสือกกระสนมาอยู่ตรงเนี้ย จนข้ามาเจอ โคนโฟมนีเวียเมนหลอดเขียว ขวด นี้ อ้าว ไปไหนกันหมดแล้ว
แชมป์ไปทางไหนต่อเฮ้ยไม่เชื่อมันละไอ้แชมป์มึงหยุดเลย มึงนักหลงทาง
แล้วว่าเราลืมใครหรือเปล่าพี่เอก
ฮะอ้าวไปตามไอ้โอ๊คมาดิโอ๊คมาเร็วรออะไรอยู่บ่นอะไรมานี่
เมื่อกี้ถามข้าไม่ใช่เหรอว่าข้าไปเจออะไรมาแล้วก็ทิ้งข้า
โอ้ยแดดร้อนมากเลยเนี่ยทุกคนโอ้โห
เอาโอเค
ข้าเหนื่อยมากเลยแดดโคตรร้อนเลย
ทับทิมพานำทางไอ้แชมป์ไม่ไหวแล้วข้าร้อนแล้วข้าเหนื่อยมากเนี่ยข้าจะเป็นลมทับทิมพาออกเถอะข้าเชื่อใจเจ้าเจ้ารู้ทางออกไหมตอนเนี้ยหรือไปหาแหล่งพักก่อนก็ได้ตอนนี้ไม่มีแรงแล้ว
ข้ารู้ ข้ารู้ตามข้ามานี่
ไอ้นี่ก็พามั่วอ้อมต้นไม้เล่นอยู่ได้
ตามข้ามา
แชมป์
อ้อมตั้งสามรอบไม่เห็นข้าเลย
ไอ้นั่นมันหมาป่า
หมาป่าเฮ้ยอย่าไปส่งเสียงเราหมาป่าวิ่งหนี
หมาป่าจริงด้วย
ตามมานี่
ป่าหมาป่า
ร้อนก็ร้อน ตามมาเร็ว ข้าบอกแล้วว่าข้ารู้ทางพวกเจ้าก็ไม่เคยจะเชื่อ
ผมว่าคลิปนี้ไม่จบหรอกครับ กูไปของกูแหละปล่อยพวกมึงไปบ่นกันอยู่นั่นแหละไปเล่นกันอยู่เย็นนั่นแหละไปไปไปแล้วข้าไปแล้ว
เอ้า เจ้าไม่เชื่อใจข้าเหรอ
ข้าไปเล่นมุกเด่นมุกเดิมไปแล้วกู
เจ้าเจ้ามาดูสิมาดูนี่สิ
ตาบอดหยอกหยอกหยอก
<laughs> ข้าร้อนมากเลยพระอาทิตย์มันแรงมาก
นี่ไงรีบไปกันเร็วๆรีบไปกันอยู่ตรงนี้มานี่อันนี้เราจะเดินทางนี้นะมันระวังหน่อยมันเป็นเหวพยายามอย่าให้มันกิ้งลงไปนะอย่าให้กิ้งลงไปนะแชมป์อย่าพยายามอย่าให้กิ้งนะแชมป์ คือเขา คือคือ
ใครผลักเจ้าเนี่ย
คือมึงหิวแสงมากกูว่าอย่ากิ้งนะมึงเอาเลยแชมป์สุดยอดนักแสดงที่ดี
ข้าไม่ได้กิ้งใครผลักข้า
ต้องอย่ายอมรุ่นพี่เขานะเราเดินทางกันต่อเถอะพอแล้วเพราะว่าเหนื่อยแล้วตอนนี้เริ่มเย็นแล้วทุกคน
ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น
ทำไมอะ
ข้าไม่ไปแล้ว
ทำไมครับทีม
ข้าหิว
มึงมานี่แฟนข้าหิว
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า
เมียข้าหิว
ไม่ใช่เมียมึง
โอเคไม่พูดแล้วลุกขึ้นไปหาอาหารให้แฟนข้ากินกันทับทิมเจ้ารออยู่นี่ข้าจะทำอาหารให้เจ้ากินเองไปพวกเราสี่คนไปกัน
แต่ข้าหิวจริงๆนะ
ใช่เดี๋ยวข้ากลับมาพร้อมอาหารที่รักเป็นไรแชมป์
ข้าเหนื่อย
โอเคอย่าเหนื่อยจริงแล้วข้าว่าแถวเนี้ยน่าจะมีอาหารอยู่นะไปเร็วๆอย่าให้แฟนข้ารอนานอยากโดนหักเงินเดือนไหมฮะเดี๋ยวข้าก็ไม่หักเงินเดือนหรอกอยู่ในยุคป่าข้าก็หักได้ เฮ้ยนี่มันนี่ไงผลไม้นี่ไงขึ้นไปเอาดิแชมป์ ขึ้นไปเอาดิเนี่ยมีกล้วยมีอะไรเต็มไปหมดเลยไปหยิบมาแชมป์ปีไปเอาอะไรไป
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
อะไร
ต้นเนี้ยมันมีพิษ ผมรู้มา
มึงรู้ได้ไงโบตี้
มันชื่อว่าต้น
ต้นอะไร เนี่ยมึงลืมหมดตลอดนี้ต้นอะไรบอกเขาทีต้นอะไร
ต้นอะไรวะพี่
ตะลุงหมาลาง
อ่ะพูดตามต้นอะไร
รูหมาลาวกี
อ่ะพูดอ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ต้นนี้มันมีพิษนะพี่
มันอะไร ต้นอะไร
ต้นตะลุงหมาลาวกี
ต้นอะไร
สนุกไหมเนี่ย
แล้วมันยังไงแล้วมันยังไง
มันมีพิษที่มันไม่สามารถโดนได้ถ้าโดนโดนต้นมันเจ็บเฮ้ยพี่
เอาเจ็บอ่ะเจ็บโอเคโอเค
ใช่พี่ต้องระวังพี่ปีนตัวแบบ
ห้ามโดนต้นไม้
ห้ามโดนต้นไม้พี่
โอเคกูต้องสวน <laughs> โอเคแชมป์เราจะเอายังไงดีวะ
ผมว่าต้องต่อตัวว่ะพี่
บดย่อเดี๋ยวพี่กี่คอยเอาเอง
ฮะ
ไปย่อย่อ
เอาจริงเหรอพี่
เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าโอ๊กดีกว่านะเพราะโอ๊กตัวเล็กโอ๊กไป
อ่านี่
ไม่ได้พี่
อ่ะโอ๊กเออนั่งอ่ะบดบดขี่เลย
อันนี้คนตัวเล็กเขาใช้ประโยชน์
ฮะ
เอ้ามึงก็ไม่ทวงกู
จากตรงนี้เหรอ
เออเนี่ยเนี่ย
พี่ขอโทษทีเออ
เออนี่นี่เออแล้วก็นี่นี่
ไม่ใช่ผมนี่ผมผม
โอเคโอเค
เป็นไง เอาเลย
เร็วต้นไม้ไม่ได้
ถึงยังไม่ถึง
ไม่ถึงช่วยช่วย
ได้แล้วหนึ่งอัน
เฮ้ย
ไปอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ด้านบนด้านบนพี่ด้านบน
ลูกใหญ่
ด้านบน
โอเคมาไอ้กล้วยเอากล้วยกล้วยนั้นกล้วยนั้นกล้วยนั้นไปเดินไปกล้วยกล้วยเอากล้วย
เฮ้ย เฮ้ย กล้วยกล้วยกล้วย เฮ้ย
ต้องเดินไปแล้วล่ะโอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง
กล้วยกล้วย
ยังไม่ถึง
กล้วยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบ
ช่วย
อยากเล่นขึ้นมาทันทีเลย
ได้เออหยิบมาเออเออเออโอเคมาเฮ้ยต้นนั้นต้นนั้นมีต้นนั้น
เฉยเลย
ต้นนี้ต้นนี้
หยิบเอ้ย
โอเคพอสำหรับการกินของแฟนข้าแล้ว
สบายมากเออทุกคนเลย
อะไรไม่เป็นไร
ข้ามีบันได
อ้าว
เอ้า
ไม่เอามาพรุ่งนี้เลยล่ะไอ้แชมป์
เออเหนื่อยแย่เลยเนี่ยกูเหนื่อยแย่เลยกู
รีบกลับไปหาจิมเถอะ
กลับไป
ไอ้แชมป์มึงอารมณ์ดิ
ไปดิ
ไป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 
ไอ้แชมป์
โอ้ย
ไอ้แชมป์ มึงเอามาทำไมไอ้เวร
นี่ไงกูแบกกลับ
เฮ้ย
เจ้าเล่นอะไรกันอยู่ข้าหิวจะตายแล้วอ่ะ
อยากร้อยเต็มเลยมะพร้าว
เจ้าทำอะไรกัน แล้วพวกเจ้าไปเอาบันไดมาจากไหน
ไม่รู้แชมป์
บอกข้ามา
ข้าก็ไม่รู้
ถ้าเจ้ามีบันไดแล้วเจ้าไม่มีบ้านได้ไงวะ
ข้าว่าเราพักตรงนี้ก่อนไปกินอาหารก่อนข้าเอามาให้แล้วครับทีม
เฮ้ย ต้นนี้มันจะมีพิษไม่ใช่เหรอ บางลูกก็มีพิษบางลูกก็ไม่มีพิษ ใช่
เฮ้ย นี่มันนิวเอเมนครีมซองเขียวสูตรคุมมันพร้อมกันแดดนี่หว่า
ได้สมบัติอันที่สองแล้ว
ฉันถามจริงเหรอซองอย่างนี้กินเข้าไปได้ยังไงวะ
มันอยู่ในกล้วย
อย่าบอกนะมึงซ่อนไว้เพื่อไม่อยากออกไปทำพ็อป
มันอยู่ในกล้วย มันอยู่ในกล้วย
มีอะไรอีกไหม ดูดิ
ไอ้นี่กล้วยค่ะ
โอเคมาไปที่ข้าเองพวกเจ้าอิ่มกันยังเราจะได้เดินทางต่อตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
ไป เยอะไป เดินทางเหรอ
รีบกินไป ข้าว่าตอนเนี้ยเราได้สองชิ้นแล้วเว้ยเหลืออีกกี่ชิ้นนะสามป่ะอีกสามชิ้นแต่ตอนเนี้ยข้าว่านะพวกเจ้าอ่ะต้องหาของกินกันแล้วมันจะมืดแล้วหาอาหารกินกันไหมทุกคนมา
ดี
กินแมลงแบบเมื่อวานไหมข้าว่าต้องกินแมลงแบบเมื่อวานแหละทุกคน เฮ้ยนั่นไง
เจ้ามีกระทะเหรอ
ไม่มีอะไรเลยกิน
เอาเจ้าจับแมลงมามันต้องมีอะไรที่มันทำให้ร้อนให้สุกก่อน
กินดิบไงแชมป์ชอบซาชิมิซาชิมิ
กระป๋องอะกระป๋องมีไหมเรามีกระป๋องไหม
มี
เออกระป๋องมาตากแดด
ไหน
ก็อยู่กับเจ้านี่ไง
ก็ได้แล้วก็ใส่ไปคั่ว
นี่คือวิธีของคนป่าใช่ไหม
มันคือวิธีการเอาชีวิตรอดในป่าหรือไม่เจ้าก็ไปจุดไฟเอาก็แล้วแต่เจ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินข้ากินเอง
โอเค ข้าไม่มีไฟแช็กไอ้
เจ้าไม่ต้องพูดเลยข้าจัดการเองก็ได้มาสิมา
มามา
ตัวที่
พวกเจ้าแมลงพวกเนี้ยมีวิธีคือล้วงไปเอาอ่ะห้ามกรีดถ้ากรีดอ่ะมันจะหนีเว้ย โอ้
ทำไมเจ้าหน้ามันจังเลย
ข้าข้าร้อนทั้งอบอ้าวไงดูดิรีบเอาอาหารแล้วรีบกลับไปพักกันเถอะไป มาโบนล้วงก่อนเลยโบตี้
อย่ามอง
เร็ว
เจ้าอยู่ในป่ามาเป็นสิบปีแล้วนะ
เออเจ้ากลัวอะไรเนี่ยโบท
แต่ข้าไม่เคยล้วงอันนี้
เออล้วงเลยเร็ว
อย่า
ถ้าร้องต้องเอาใหม่นะต้องกลับไปวางใหม่นะห้ามร้องต้องเงียบ อย่า
ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วออกมาเจ้าร้องกรีดดูนี่รุ่นพี่เจ้ามานี่มานี่ โชว์ดิห้ามร้องไป
ดูเหมือนไม่กรี๊ดเลย
ประสบการณ์ที่ข้าอยู่ตรงนี้มายี่สิบกว่าปี ไม่มีกรีดสักแอะ
เร็วๆลงมามันคืออะไรไอ้ไอ้ลูกพงนั่นมันคืออะไรหยิบออกมามาครับจิมมาเอามา
อะไรล่ะ
อะไร
อะไรล่ะ
ไป
เจ้าจะเดินทำไม
หยิบออกมา มันหนอนมะพร้าวเจ้ารู้ไหมว่ามันสามารถกินดิบๆได้
เฮ้ย
Oh my god.
อืม
หยิบอะไรมันสุกแล้วน่ะ
ต่อไปครับยิมเจ้าเลือกว่าเจ้าจะล้วงอันไหนมาเร็วเสบียง
ข้าเลือกอันใหญ่ข้าจะได้อิ่มเฮ้ย
อย่าร้อง
ตัวใหญ่
อะไร นี่มัน Nivea Men White Oil Clear Moisturizer แบบกระปุกนี่ว่า
ใช่แล้ว แบบมี ยู วี ด้วยใช่ไหม
ให้กันแดดสูงสุด เอส พี เอฟ ห้าสิบ
ว้าว
โอ
อุ้ย
้
กระปุกสวยมาก
ทุกคนเราเจอสมบัติชิ้นที่สามแล้วอีกแค่สองชิ้นไปจับแมลงต่อโชคดีเว้ยบดต่อไปตาเจ้า
ข้าอีกแล้วเหรอ
อันนี้ต่อไปอันนี้ล้วง หมดแล้วอาหารเนี่ยอุ้ยนี่มัน
อุ้ย
อุ้ยของโปรดพี่เลย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
แมงกะนูนแมงกะนูน
ฮะ
มันรู้มันคือตัวอะไรแต่อร่อยมาก อืม อืม
นี่ท่านกินเรียบเลยนะ
อันเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวข้าล้วงเองอันนี้เหรอ
สมแล้ว
เฮ้ยหยอกหยอกหยอก ดักแด้ อร่อยเหลือนี้ไปโอ้ไปสุดท้ายแล้วไปหยิบมา
อันนี้นะ เฮ้ยนี่มัน Nivea Men White Oil Clear Moisturizer แบบซอง
อุ้ย
เฮ้ย
เจ้านี่มือดีมาก
เหลือกี่อันนะที่ออกจากป่าเหลือกี่อัน
เจอได้ไงเนี่ย
อันเดียว
ตอนนี้สี่อันแล้วเหรอ
อีกอันเดียว
เดียว
ว้าย
ไปพวกเรารีบไปหาที่พักกันแล้วหาอีกอันหนึ่งเราจะออกจากยุคหลงป่าแล้วทุกคนไป
ไป ข้าอยากกางเต็นท์แล้วข้าจะนอน
ไปกางเต็นท์กางเต็นท์ตรงนี้แหละพักผ่อนกันก่อนไป
เบรก
หืม
ไม่มีอะไรสดชื่นสดชื่นบ้างเลยเหรอไม่ไม่
แมลงไหม ไหน
ข้าอยากได้อะไรที่มันสดชื่นสดชื่นนะหน้าข้ามันหมดแล้วเนี่ย
เจ้ากินอาหารหมดเดี๋ยวข้าพาไปทำให้หน้าสดชื่นเดี๋ยวป่ะกินที่ช่วยข้าก่อนมา
ก่อน
เดี๋ยวกินกันหน่อยแล้วเดี๋ยวพาไปพาไปสดชื่นเร็วเอากระเป๋าเจ้ามา มันคือ สิ่งนี้ มันคือสิ่งนี้ที่ทำให้เจ้าสดชื่นนีเวียเมนหลอดเขียว
ให้ข้าสดชื่น
ไอ้พวกบ้ามันเอามาล้างหน้าตามมานี่ใครให้ไปว่ากราบไหว้ล่ะเฮ้ยมานี่ ร้อนๆแบบนี้ข้าจะพาล้างด้วยนี่ Nivea Men White Oil Clear โคลนโฟมเพราะสูตรนี้เนี่ยโคลนโฟมล้างมันช่วยดูดซับสิ่งสกปรกและความมันฝังลึกพร้อมประสานคาร์นิทีนช่วยสยบมันได้ถึงแปดชั่วโมงรูขุมขนกระชับช่วยฟื้นบำรุงผิวหมองคล้ำที่สะสมทำให้หน้ากระจ่างใสดูมีออร่ากันเองครับ ข้าจะล้างให้ดูอ่ะถือ ใจเย็น ถือ อืมสดชื่นหอมคือเย็นสดชื่นมากทุกคนอืม
ข้ายังไม่ล้างหน้าข้ายังสดชื่นเลย
ทุกคนดูดิ ความมันหายหมดดูดิหน้าใสกิ๊กเหมือนเดิม ไปพวกเราไปล้างกันบ้างไป
Few moments later.
สดชื่นไหมทุกคนดูดิดูดิ
โอ้
คือ
หายหน้ามันเลย
คือบอกเลยว่าผมพูดจริงๆอยากให้ทุกคนไปลองคือมันสดชื่นจริงๆครับมันเหมือนกับว่าเราหลุดออกมาจากโลกแล้วเนาะมันสบายมากทุกคนและที่สำคัญนะเราต้องบำรุงด้วย Nivea Men กระปุกสีเขียวครับ เซรั่มพร้อมกันแดดคุมมันด้วยทุกคนคือเจ๋งมากเนี่ยดูที่สำคัญครับมันมีระบบล็อกด้วยเนี่ยนี่ปลดล็อกอันนี้อันนี้ล็อกอันนี้ปลดล็อกไม่ให้ครีมหกแล้วเนี่ยผมพาให้ดูก่อน ดูดิหน้าใส หอมเย็นสดชื่นทุกคนคือแบบสดชื่นมากดูดิคือแบบมันคุมมันดีมากอ่ะคุมมันตั้งแปดชั่วโมงอ่ะทุกคนที่สำคัญนะบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนนะบอกเลยว่าเจ๋งจริงสบายผิวสุดๆเลยครับเอาไป Nivea Men White Oil Clear Moisturizer และมี ยู วี Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบไปรีบทากันซะไปที่สำคัญมีแบบซองไว้พกด้วย พวกเรากลับไปหาพี่เมืองเถอะไป ตอนนี้ครับอ่ะเราต้องพักกันแล้วครับลูกครับพายุมาแล้วทุกคนดูดิ ฝนกำลังมาครับต้องรอกันก่อนแล้วครับ
ในป่ามีมอไซค์ด้วยหรือ
มีมี
ไม่เรียกเขามารับเราวะ
เออไม่เรียกเขามารับวะตอนนี้พายุมันแรงนะทุกคนนะก็คือต้องรีบนอนก่อนแล้วก็อีกแค่ชิ้นเดียวเราตามหาครับเราจะออกจาก ยุคของป่าสักทีนะทุกคนไป
เดี๋ยว
ฮะ
ปวดฉี่ ฉี่เพื่อนหน่อยดิ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป ไปก่อนไปตรงโน้นหาหน้าไปฉี่นะ ไปตรงโน้นนะเดี๋ยวพี่แถวนี้ดีกว่า ได้ ไม่ชวนกูไป แชมป์ เอ้าไปไหนแล้วเนี่ย แชมป์แชมป์ แชมป์อยู่ไหนเนี่ยแชมป์
อะไรครับทีมไอโอ๊คเรียกใครอะอะไรโอ๊คเกิดอะไรขึ้น
แชมป์หายพี่แชมป์ไม่รู้ไปไหน
อ้าวไปไหนกันมา
ผมออกมาฉี่แป๊บเดียวมันหายไปไหนไม่รู้
ครับทีมไอแชมป์หายพวกมึงเป็นไรเนี่ยตั้งแต่หลายยุคเนี่ยต้องฉี่แล้วหายตลอด
พี่ไปหาผมก่อนไม่รู้ไปไหน
เออไปครับทีม
เฮ้ยพี่เสียงอะไรไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยทำไมมันมีโลงศพตรงนี้วะ
โอ้ยไม่ลงศพเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ว่ามีทีมงานแกล้งเปิดปั๊บพี่ว่ามีแห่ใส่เราโอ้น้อยออกตัดสินใจมัน
มีเสียงอะไรไม่รู้ในโรง
ช่างมันเราเอาตัวเราก่อนโอ้น้อยให้เปิดก่อน โอ๊กไปเปิดเลย
อ้าว พี่
ไปเปิดเลยโอ๊ก
ผมเหรอพี่ทำไมเป็นผมเนี่ย
โอ๊กเร็วใครอยู่ในนั้นน่ะ
มีใครอยู่ข้างในไหมครับ
เสียงไอ้แชมป์เสียงไอ้แชมป์เสียงไอ้แชมป์พี่ยินเสียงมันไอ้แชมป์ไหนดูดิ
อุ้ย โอเคงั้นปิดไว้เหมือนเดิม
ไปไป ไม่ได้ดิเปิด เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นอะไรแป๊บๆ เราเจอนีเวียเมนหลอดเขียวเว้ย โอ้ยทุกคนช่วยฉันมาแล้วทุกคนแสดงว่าเราสมบัติครบแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะทุกคนนะโอ้โหเราเจอสิ่งสมบัติครบสักทีนะฮะไปไปปลุกทับทิมกันไปช่วยแชมป์มาแล้ว ทับทิมข้าเจอนีเวียเมนหลอดเขียวอีกแล้วครบสักทีเราจะได้กลับแล้วนะมาเร็ว
เจอครบแล้วเหรอ
yes
เฮ้ยได้กลับบ้านแล้วดิ
ถูกต้องมา
แล้วทำไมเพิ่งมาบอก
ก็เพิ่งเจอเมื่อกี้หยุดไปแชมป์
แล้วเป็นไรอ่ะแชมป์เป็นไรอ่ะ
ผมฉี่อยู่ดีก็อยู่ดีก็มาอยู่ตรงนี้เลย
เอ้าพร้อมหรือยังทุกคน
ฮะ
แล้วพร้อมที่จะกลับกันยังเราไปไปเอาของรวบรวมมาเร็ว
นี่
มาทับทิมอ่ะรวบรวมครบแล้วทำไงต่อทุกคนมีคนละชิ้นแล้วทำไงต่อ
เออเอามาเอามาแปะหน้าผาก แล้วพูดว่าข้ารอ
ข้ารอ
ข้าเท่
ข้าเท่
แต่
แต่
ข้าโง่
ข้าโง่ อะไรวะเนี่ย
ข้ารอเลย
เขาอารมณ์ดีนะเขาไม่อยากกลับเขาอยู่เขาอยู่ในป่า
เอาใหม่คือจริงๆมันจะต้องมีการท่องพิธีคาถาหนึ่งถึงจะได้กลับไป
แต่นี่มันโฟมล้างหน้านะ
ล้างหน้าก็ใช้ล้างหน้าได้เหมือนกันแต่มันก็มีมนต์คาถาเหมือนกันมันคือสมบัติล้ำค่าสมบัติสมบัติทุกคนมานั่งลง <laughs> เอาผ้ามา เหมือนเตรียมไว้อยู่แล้ว เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่วางลงไปข้างหน้าเลย นี่พร้อมที่จะกลับบ้านกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วพนมมือ
กลับหลังเหรอ
ไม่ใช่พนมมือไหว้ว่าตามข้าข้าพระเจ้า
ข้าพระเจ้า
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
นีเวียหลอดเขียว
นีเวียหลอดเขียว
ที่สนับสนุนพวกเราอีปิกไทม์
ที่สนับสนุนพวกเราอีปิกไทม์
สำหรับใคร
สำหรับใคร
ที่อยากหน้ากระจ่างใส
ที่อยากหน้ากระจ่างใส
เหมือนเอกภาณุและทีมงาน
เหมือนเอกภาณุและทีมงาน
ก็ให้ไปหาซื้อ
ก็ให้ไปหาซื้อ
นีเวียเมน
นีเวียเมน
White Oil Clear
White Oil Clear
Clone Foam
โคลนโฟม
หรือนีเวียเมนหลอดเขียว
หรือนีเวียเมนหลอดเขียว
ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
และร้านค้าทั่วไป
และร้านค้าทั่วไป
อย่าลืมไปซื้อกันนะ
อย่าลืมไปซื้อกันนะ
โอ้เพียง
โว้กลับมาแล้วฮะกลับมาแล้วทำงานกลับมาทำงานแล้วกูลุกแล้วไปแล้วทุกคนไปทำงานทำงานกลับแล้ว
ทำไมสว่างแล้วอ่ะ
เอาก็แน่นอนครับจะได้สดชื่นไงครับผมนะ
ไม่ใช่หมายถึงทำไมท้องฟ้ามันสว่างอะ
อ้าวก็มันไม่มืดไง
เดินทางมันต้องใช้เวลาอย่างนี้แหละเนาะ
ใช่ครับทุกคนจะกลับทำงานแชมป์ไปทำคลิปต่อไปในยุคอะไรยุคไดโนเสาร์นะ